กราบสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านมาเลยนะครับผม ยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งกับเกม Astroneer นะฮะ กันใน part ที่ไหนก็ไม่รู้ละลืม เอาเป็นว่า part นี้จะมาลองสร้าง diamond นะฮะ ใช่จากเครื่องนี้นั่นเอง เอ่อ diamond diamond มอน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 โอเคนี่ใช้กราฟีนกับกราฟีนนะฮะสองอัน เออแปลว่าก่อนจะไปเริ่มสร้างก็อย่าลืมจะกด Like กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้หน่อยนะฮะ โอเค กราฟีนทำยังไง ใช้กราไฟต์กับไฮดราซีนเนี่ยซึ่งไฮดราซีนทำยังไง ใช้แอมโมเนียมกับแอมโมเนียมนะฮะในการก็ผสมไฮโดรเจนไม่ยากนะฮะผมมีไฮโดรเจนเยอะมากจากดาวนู้นนะฮะใส่ไปก่อนใส่ยังโอเคใส่ละแล้วก็กาเอ่อแอมโมเนียมกับแอมโมเนียมนะฮะมีอยู่นะนี่ที่เก็บของผมเองเออแล้วก็ผมได้ลองสร้างไอ้พวกนี้มานะฮะเออพลังงานแสงกับลมเนี่ยแล้วก็สร้างอันนี้เต็มไปหมดเลยเนื่องจากผมมีลิเธียมเยอะมากนะมันก็มี zinc เยอะเหมือนกันก็เลยใช้ใช้ไปเถอะคิดมากมีก็ใช้ไปแล้วก็นี่นะใช่ก็เป็นที่ผลิตแสงมาขั้นขนาดใหญ่นะต้องใช้พื้นที่สี่ช่องเลย ก็นับว่าเอ่อเรียกว่าไงดีอะผลิตได้เยอะดีนะแค่นั้นแหละก็ดีนะเออแล้วก็ต้องมาหาแอมโมเนียมต่อนะสองก้อนโอเคสองก้อนครบสร้างไฮดราซีนมาต้องใช้สองอันใช่ไหมน่าใช่นะ ชิมก่อนเอ้ยคุณผู้ชมอ้าวเหรอผมนึกว่าใช้หมดเลยทีเดียวหมดหมดทั้งก้อนเลยใช้แค่ขีดเดียวอ้าวนี่ผมเก็บแค่ระยะวะเนี่ยมันจะไปหามันตั้งเยอะไม่น่าเลย <laughs> ไม่หามันตั้งเยอะเหนื่อยเลยโอเคไฮดราซีนพร้อมแล้วก็ต้องสร้างไฮดราซีนอีกก้อนหนึ่งนะฮะ โอเคแล้วก็กาไฟสองอันใช่ไหมกาไฟก็เก็บไว้อยู่นะเก็บไว้เยอะด้วย คนเยอะเลยกาไฟโอเคสองอันพร้อมโอเคแล้วเปิด auto เลยนะเดี๋ยวมันจะหมดแล้วทำงานได้เองเชื่อป่ะคุณผู้ชมดูหมดแล้วเข้าไปแล้วออกมาปุ๊บใส่ปุ๊บทำงาน ทำงานสิเฮ้ยอ้าวไอ้นี่หายไปไหนวะอ้าวมันเก็บไม่ใช่เลยหุ่นยนต์บ้าเลย เอ่อ turn off บ้าบอเอาเข้าไปเก็บไปอ๋อไฮดราซีนอยู่ไหนอะหมดแล้วเหรอจริงดิไม่อยู่นี่แล้วใช้กับกาไฟ อ๋ออยู่ในตัว โอเคนี่ไงทำงานละโอเคเอาเก็บที่เก็บแร่มันซะไม่อะที่ใช้แล้วที่ใส่ของใช้แล้วนะโอเคเอ่อกราฟิกอันพร้อมทำเป็น diamond ตั้งแต่ใช้ได้บ้างกันเลยเดียไอ้ดีไหมไอ้รีบัสสามเนี่ยให้ขุดดีขึ้นหรือว่าจะเอาไปใช้กับอันนี้นะไอ้ดีเนี่ยใช้กับเนี้ย diamond แล้วก็ผสมกับไทเทเนียมอลลอยเนี่ยทำให้ใช้กับคู่กับหัวขุดได้นะใช้กับอะไรก่อนเดียโอ้โอเคเอาไปว่าเอาไปของขุดของเราก่อนแล้วกันของเราที่หลังนะเรายังไม่รีบกับรถจริงๆเพราะว่าขั้นสองพอไหมเพราะว่าแค่ขั้นสองนี่ก็น่าจะเหลือๆแล้วมั้งเนี่ยเปิดเอาใช่ขั้นเนี้ยพอไหมพอไหมอ่ะเพราะว่าแค่นี้ก็พอแล้วมันมันต้องสูงกว่านี้อีกเหรอแต่ก็ดีนะสูงไปก็คุณได้น่าจะเร็วขึ้นนะคุณได้ดีสุดเลยเอาเป็นว่าคำวันนี้ก่อนแล้วกันอ๋อลืมเรียนนะโอเคพร้อมสร้างมาดูดิบัสสามซึ่งมันก็มีนี่ตัวนั้นเป็นที่ผลิตไฟฟ้ากับอันนี้แล้วก็นี้แล้วก็นี่นี่คือแบบอ๋อเดินทางได้แบบไม่ต้องมีอากาศเลยอะไม่ต้องของมาเลยอะโคตรเยี่ยมโอเคเอานี่แทนนี่ซะเอานี่ออกมาไปตรงนู้นที่เก็บขยะของเราคือตรงนี้นี่ของที่ไม่ใช่แล้วตัวนี้นะอันนี้เนี่ยอ๋อ resource part ที่ผมกล่าวว่าจะไปเออปิดก่อนไปดาวตรงนี้นะไอเอท็อกนะฮะใช่ผมจะไปดาวเอท็อกนะเพื่อเอาแร่นะฮะเอ้ยไม่ใช่แร่เอาก๊าซฮีเลียมนะฮะผมต้องการก๊าซฮีเลียมกับก๊าซอะไรนะเนี่ยเพื่อก๊าซฮีเลียมนะฮะยาดาวเอท็อกนะฮะแล้วก็ต้องการต้องการแค่นั้นแหละแค่ดาวแค่นี้อันเดียวนะฮีเลียม <coughs> ดีทีแล้วก็มีแล้วนะเออแล้วก็ผมได้กลับไปดาวนั่นมานะเออดาวกาเซียวนะเพื่อไปเอาอาร์กอนมานะใช่อีกไปนู่นไปนู่นไปให้หมดเฮ้ยก็ แล้วบอกคุณรู้นะว่าไฮโดรเจนเนี่ยที่บ้านเราก็มีนะไฮโดรเจนเนี่ยไม่ต้องไปนู่นหรอก <laughs> ได้สาระชั้นดีเลยพีเก็มีแล้วต้องการแค่ฮีเลียมนะเออฮีเลียมที่เราเอท็อกนะฮะซึ่งผมจะเอาไอ้นี่ไปนะฮะสร้างใหม่ใช้งานซะหน่อยใหญ่ไปไหมว่ามันใหญ่ไปแน่เลยแต่มันก็ต้องใช้นี่ไปนะเพราะว่าไอ้พวกเล็กๆพวกนี้มันไม่น่าจะทำอะไรได้นะเพราะว่าดาวเรามันมันเป็น very hard เลยอะเนี่ยมันแบบ very hard แล้ว very hard เนี่ย very hard นะแล้วก็ low sun low wind เนี่ยซึ่งมันยากมากผมว่าต้องก็ต้องใหญ่ไปนะไม่งั้นมันน่าจะไม่พอใช้ซึ่งมันต้องใช้อะไรสร้างได้จริงๆนานดูเขาว่ารอใช่ปะไอ้เนี่ยซึ่งต้องฮีเลียมเลยหนึ่ง ใช่ที่ต้องไปเอาอันใหญ่ไปแล้วก็ต้องเอาโต๊ะไปสองโต๊ะเลยเหรอแล้วก็เอาไอ้นี่ไปด้วยไฟฟ้าใส่สองโต๊ะนี้สี่อันมันจะพอไหมถามจริงสร้างยานใหม่ได้ปะให้มันเยอะอะยานใหญ่อะสร้างยังไงอันใหญ่เอสชิปสองอันมีอยู่นะฮะไทเทเนียมไม่มีแล้วหรือว่าเราควรจะเอาไทเทเนียมก่อนดีจริงๆเราสร้างไอ้นี่เลยนะ เอ็กซ์ชิปหนึ่งอัน iron หนึ่งแล้วก็ทังสเตนหนึ่งเนี่ยไหนอะไรบ้างอันเนี้ย เอ่อ iron หนึ่งอันทังสเตนหนึ่งอันเรามาสร้างเป็น trade station นะ trade platform บอกว่าวะ trade trade อะไรสักอย่างนึงแหละ trade platform นะโอเคสร้างมา มันสามารถเอา scrap เนี่ยไปแลกเป็นแร่ได้นะผมว่าน่าจะมีไทเทเนียมอยู่มั้ง เครียดไปอะ scrap ผมได้ลองสร้างนี่มาแล้วเป็นแบบ medium เนี่ยเล็กๆเอ่อนี่ก็อยู่นี่นะ โอเคมันจะแดดจะมาละเป็นนี่นะ scrap สองอัน ผมว่าสองอันน่าจะพอแล้วมั้ง ผมมันก็มีอยู่แค่เนี้ย <laughs> มีอยู่มีอยู่แค่นี้ ก็ทำได้แค่หวังว่าจะพอนะ ขอไปเลย เนี่ยเธอจะใส่เข้าไปเป็นขยะพวกเนี้ย จริงมันใส่ได้แค่ขนาดเล็กอะ อันเนี้ยไม่ได้ใช้แล้วน่ะ มีแค่เนี้ยไอ้ small square horn นะมันไม่แค่เนี้ยมีแค่เนี้ยโคขยะใส่ไปเลย อันนี้ใส่ได้ใหญ่เกินนะฮะ scrap มา โอ้เสร็จแล้วเอ่อมานี่ ใช่ไหมเนี่ยมันดูแปลกรูปร่างมันพิลึกพิลึกกันพิลึก <laughs> พิลึกยังไม่รู้โอเคตอนนั้นตอนตอนตอนพิเศษอะใช้ทุกอย่างหมดเลยไหมตอนได้หมดเลยเอ้ยโอเคเอ่อเปิด มีไหมไทเทเนียม นี่ไงมีนะ ใช้สองอันได้หนึ่งอัน ได้อยู่มั้งเออส่วนก็อันเนี้ยไม่ใช่นะใส่ไปเลย เอ่อใส่ไป เอ๊ะ เอ๊ะใช้สี่เหรอชิปลายแล้วไม่นะมันต้องเป็นอย่างนี้สิ ไม่เอานะ ใช้งี้เหรอมั้ง อ่ะสีก็สีวะ ไม่มีอะไรไปขยายเหรอ ขยะบางเล็กอะ เอาดูเลยเป็นไงไอ้พวกดิวมอดหนึ่งบูสมอด จริงบูสมอดน่าจะมีประโยชน์อยู่นะ เก็บไว้ก่อนได้มั้งบูสมอดเนี่ย ว่าอดีมอดสองอันนี้ไม่ได้ใช้แล้วมีสามแล้วนะหนึ่งกับสองไม่ได้ใช้ทิ้งไม่ได้เลย แค่ได้ไปอีกหนึ่งก้อนครบแล้ว เอ่อ เดี๋ยวไม่ได้เหรอถามจริง มีสีแล้วเนี่ยต้องใส่ก่อน อ่ะใส่เข้าไป ใส่เข้าไป อ้าว อ๋อมันให้สองนะแต่ว่าต้องใส่ข้างบนนะฮะถึงจะถูกอย่างนี้นี่เองเข้าใจแหละต้องเอาใส่ตรงนี้ไว้อย่างนี้นี่เองโอเค ทำเป็นเททไนท์มานะ เดี๋ยวอันนี้เนี่ย scrap นี่อะไรเนี่ย scrap ทำไมสีมันต่างกันวะ <laughs> ทำไมนี่มันมืดจังและสว่างจัง เอ่อโอเคทำมา เลยเอาไปแล้วไป trade แล้วโอเคระหว่างนั้นก็เอามาใส่เพิ่มนะ เอาอะไรใส่เอาอะไรใส่ดีอะไอ้นี่เหรอไม่ใช่แล้วมั้งโอเคใส่ไปเดี๋ยวริวบอทสองใส่เข้าไป เออผมมาลองความแรงของไอดีบอทสามดีกว่าเอ้ยกลับมาแล้ว กลับมาแล้ว วิ่งเถอะวิ่งดิวิ่งดิไปดูก่อนเร็ว ไหนแร่ของข้า อ๋อนี่ไงโอ้ ได้สองก้อนนะ เออง่ายดีแฮะโอเคได้ไปแล้วก็เอาไปเผาใช่ไหมใช่เอาไปเผาให้หมดเลยสองก้อน เผาไป โหลดได้ก็หาเพิ่มนะ โอเคหมดแล้วก็ต้องหาอะไรไปใส่เพิ่มใส่ได้ไหมนี่ใหญ่เกินไม่ได้ อันนี้อะใหญ่เกินอันนี้อะ ใหญ่เกินเหมือนกัน ฮะ แกล่ะ ใหญ่เกิน ต้นนี้ก็ใหญ่เกินเหมือนกันมั้งให้เดา ไม่มีอะไรใส่ได้เหรอจริงดิ พวกนี้อะ ไม่ใหญ่เกินอีกคนต้องสร้างใหม่แล้วมั้งเนี่ยไปขาดกลาง อันนี้ใช่ไหมเอสหนึ่งหรือว่าอะไรใหญ่ไปเลยดิ ทังสเตนคาร์ไบมันแพงอะดิ เอาแค่นี้ก็พอมั้ง iron ทังสเตนคาร์ไบอ่ะเหมือนกันดีกว่าอันนี้ใช้ iron แต่ถูกกว่าคือนี่หนึ่งอันนะฮะ ซื้อน่าแพงมากกันนะผมว่าใช้แค่นี้ก็พอมั้ง ไม่น่าต้องการใหญ่ขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดเอาใหญ่เลยก็ดีนะ อนาคตจะได้ไม่ลำบากนะฮะโอเคเสร็จแล้วใช่ไหม เอ่อปิดอันนี้แล้วเอานี่มา สร้างอะไรลืมลืมไปแล้วจะสร้างอะไรวะ อ๋อ ยานใหม่ใช่ปะ จำไม่ได้เว้ยใช่ป่าวะ ยานใหม่หรือเปล่า ใช่ไหม ทางสเตไทเทเนียมอลลอยใช่อันนี้แหละ ไทเทเนียมอลลอย ไทเทเนียมอลลอยเออเอาเดี๋ยวไป เอานั่นมาไม่ไม่ใช่แกไอ้นี่ ไทเทเนียมอลลอย กราฟีน อีกแล้วเหรอ เบื่อแล้วนะกราฟีนเนี่ย ไฮโดรซีนกับกราไฟต์ โอเคแอมโมเนียมกับไนโตรเจนใช่ปะเอ้ย เกี่ยวเราลืมลืมมาละ แอมโมเนียมกับไฮโดรเจนโอเคไฮโดรเจนพร้อม แอมโมเนียมพร้อมเหมือนกัน มาพอดีด้วยแอมโมเนียมเนี่ย โอเคออกมาไปตรงนี้ก่อน แล้วก็เอานี่มา กราฟีน โอเค เก็บไปนู่น โอเคออกมาละ แล้วก็เอามาสร้างเป็น ไฮโดรเจนอลลอยใช้ไนโตรเจนนะไนโตรเจนไนโตรเจนมีอยู่มั้ง ไนโตรเจนมีอยู่มีอยู่นี่อันเดียวเลย โอเคทำมา โอ้สีเขาสวยอะดูสีดิผู้ชม สีเขียวมองไปเขียวอ่อน โอเคเอามา ใช่แล้วบ้างอะเช็คสิ อันนี้มันลอยแล้วก็เซรามิกนะฮะเซรามิกเหรอ มี เซรามิกอะไรเยอะ เซรามิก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 มีเหรอไม่ใช่เซรามิกนั่นเหรอ copper นั่นเหรอนั่นคาร์บอน แสดงว่าอยู่ตรงกองนู้นแน่ๆเลย นี่เหรอไม่ใช่ นั่นเหรอไม่ใช่ ลกเว้ยอยู่ไหนวะนี่เหรอโอเคเจอละ X ชิปอีกสองอันนะ จริงดิ จริงอ่ะ สองจริงอ่ะ <gasps> เฮ้ย โอเค เดี๋ยวไปหาสักครู่นะฮะ นานเลยแหละ ไม่หนามากเลย โอเคสองอันพร้อมหยิบมา แล้วก็ เอาไป สร้างอันนี้เลย เร็วเข้าจบพาแล้วไหนวะ last chapter นะฮะ พร้อมสร้างเลย อันนี้ขนาดกลางก็เป็นขยะเลยนะเอาไปทิ้งได้เลยอย่างงี้ เอาไปย่อยต่อนะฮะ โอเควางกองกันไว้ เฮ้ยไปไหนโอเค รอทำย่อยนะฮะเป็นขยะ โหดูลมนั่นสิ ช่างเป็นภาพด้วยมองแล้วสวยงามจังเลย <laughs> มองแล้วสวยงามสวยงามยาวเหยียด แล้วก็โหลมพัดเป่าไฟฟ้านี่มันเยอะเกินไปปะเนี่ย ไฟโคตรเยอะเลยอะแล้วมันหนึ่งจะเห็นมีตั้งห้าร้อยสิบสองยู จะหมดชาติไหนวะเนี่ย เออก็ไปผมเอาเนี่ยไปเปลี่ยนกับแบตรถดีกว่า ลืมไปเลยเว้ยนี่เปลี่ยนกับแบตรถดีกว่าว่าน่าจะดีกว่าไหม ไม่เอาอะต้องเปลี่ยนก่อนนี้ดิถ้าเกิดผมงั้นก็ต้องเอาอย่างในนี้เก็บไว้อะเอาแค่นี้พอมั้งไม่ต้อง เก็บบ้านแต่แหละดีละใกล้แล้ว ใกล้แล้วโหดูมันยืดดิเนี่ย มันยืดยังไงดูมันมันก็มีอยู่นิดเดียวนะในรูเนี่ยที่เก็บได้เนี่ยนิดเดียวเอง มันยืดได้กันเลยวะเนี่ย ถามจริง แล้วยืดไปนี่คือเอาแร่จากไหนวะอ๋อแร่จากตรงนี้ก็สร้างตรงนี้เลยแล้วก็ได้ยืดไป อ๋อแล้วมันยืดได้ไงวะถามจริง โอเคเสร็จแล้ว เอ่อไปแพ็คตัวนู้นแล้วกันแพ็ค unpack ผิด unpack ดีกว่า ขนาดเป็นไงบ้างโอ้ได้สองอันนี้เลยเว้ยใหญ่เลยเนี่ยก็ใหญ่เลยแล้วก็ต้องใส่ออกซิเจนฟิลเตอร์ใช่ไหมไอออกซิเจนนี่ตัวนี้นะโอเค ไปหยิบก่อนโอเคพร้อมวิ่งมาแล้ว แล้วก็ใส่เข้าไปฝั่งนู้นใช่ไหมโอเคใส่เข้าไป แล้วก็ไอ้นี่ผมคิดว่า ใช้เป็นได้ดีกว่าเว้ยเซรามิกสามก้อนนะเซรามิกสามก้อนอย่างนั้นเหรอ หมดแล้วน่าเลยอ่ะคุณผู้ชมไม่เอานะหมดแล้วเหรอ ได้ไปหาใหม่ก็ได้ เครื่องปั่นดินพร้อมไหม เอา clay มาให้ข้า เดี๋ยวนี้เอ่อโอเค เฮ้ยออกมาสิเฮ้ย โอเค แล้วก็ไอ้พวกนี้ดินพร้อม เยอะๆเลยดิน ไม่ได้หมดมันดินนั่นด้วยวะ ดินเต็มหมดเลยอะทุกช่อง น่าจะได้เยอะมั้งไม่น่าไปหรอมั้ง เนี่ยดินเต็มหมดเลยอะ เออผมจะไม่รอความแรงของ mod สามด้วยว่ะเดี๋ยวต้องไปรอหน่อยแหละเดี๋ยวรออันนี้หมดก่อนแล้วดินใส่ไว้นะแล้วก็ได้มาขุดเพื่อความประหยัดดินนะฮะ เซตเอ่อเอาดินมาดินมาโอเคแล้วก็เอาดินมาอีก เต็มยางเปล่า ได้อีกช่องหนึ่ง โอเคแล้วก็รีบไปส่ง เผา เปิดเครื่อง ส่งเผาเผาไปเรื่อยๆให้หมด เนื่องจากมันไม่ประโยชน์หรอกถ้าเก็บไว้อะโอเคแล้วก็เอาดินใส่เข้าไป ใส่เข้าไปอีก เต็มยัง ยังอ่ะนิดหนึ่ง โอเคเต็มแล้วนะ ใส่ตัวมาให้หมดแล้วก็ไปเอาดินได้ แล้วก็เปิดเครื่องด้วย เปิดเครื่องปึ๊บโอเคพร้อมเป็นดินระดับ ขุดระดับวัดสามนะฮะวัดสาม โอเคเข้าหลุมต่อ บินหลุมแล้วหลุมนู้นมันขุดไม่ได้แล้ว <laughs> หลุมนั้นหมดหมดประโยชน์แล้วโอ้โหดูดิดูหินดิ หินได้ลื่นเลยอะถ้าเกิดปกติแบบขุดหินมันจะแบบ อย่างเงี้ย เงี้ยอืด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 ใช่ไหม ถ้าเกิดใช้เนี่ยไม่มีเลยไม่มีเสียงอะไรเลย เออเปิดไฟหน่อยถ้ามืดโอเค เนี่ยมันคลื่นขึ้นเข้าไปเลยแล้วเกิดขุดดินนะโอ้ มันเดิมเลยตั้งแต่เดิมนี่มีอากาศแบบสำรองไฟฟ้าสำรองนะฮะ เยี่ยมเลย พวกเปลี่ยนแบบเปลืองไฟไม่ได้ใช้หรอกไปโอเค เนี่ยเท่าเดิมเลยไม่ต่างจากเดิมอากาศจะหมดแล้วไฟฟ้าจะหมดไปกันแต่อะไรมั้งโอเค เต็มแล้วโอเคอากาศลดยัง ยังเลยอากาศเก็บได้อยู่นะโอเคพร้อม เอ่อสไลด์มาเอ่อเบรกแล้วเบรกดิโอเค เอ่อเอาดินใส่เข้าไป ไม่ เอ่อ เอ่อเอามาใหม่ใช่เอามาอีก ตั้งแต่พอยังอ่ะสามก้อนก็พอด้วยว่ะ เออโอเคแปลว่าทำก่อนอันนึงนะฮะเอ้ยจริงๆมันเออนึกก่อนก็ได้ อันนึงนะเออใส่ไว้ใน medium generator แล้วก็สร้างมา อันเดียวพอไหม อีกอันหนึ่งเอาไว้ใส่แบบของใหญ่อะ หรือว่าผมขโมยรถดีวะรถก็มีอยู่นี่วะไม่ได้ใช้เลย เนี่ยนะไม่ได้ใช้แล้วนี่ขโมยเล่น ประหยัดดีนะโอเค <laughs> ประหยัดดี ขโมยมา ใส่เข้าไป เนื้อเก็บไปเยอะเลย ไอ้เนี่ยครั้งก่อนเนี่ยลำก่อนเก็บได้สองเนี่ยแต่ลำนี้ได้แบบแปดช่องอะของอันนั้นอะ สุดยอดเลยแล้วของที่ผมจะเอาไปดาวก้อนด้วยก็น่าจะมีไอ้พวกนี้นะเอาไปด้วย ขนาดน่าจะประมาณใส่ช่องได้นะ พอดีสองอันนะฮะก็น่าจะประมาณนั้นมั้งแล้วก็โต๊ะด้วยต้องเอาไป สองโต๊ะเลย ก็อีกสองอันบนใช่ไหม ขนาดน่าจะประมาณนี้ของโต๊ะของอันนั้นอ่ะก็ใส่ได้ได้นะเอาไปอย่างงี้ ได้อยู่นะ ได้เยอะได้เยอะเลยแหละ ก็ดีนะโอเค ดีมากเลยแหละ โคตรดีโคตรแจ่ม เอาไป เอ๊ะคุณผู้ชม ผมเจอแร่อยู่ใต้ด้วย เฮ้ยเอาอะไรเดี๋ยวเอาไป แร่เนี่ย แร่อะไรวะ ไอรอนนะอยู่ใต้นี้ด้วย ที่แกซ่อนข้าแล้วการหนีข้าไปอยู่ใต้นี่อย่างนั้นเหรอ ไม่รอดหรอกจะหวังเลย เอ่อโอเคเอาไปชิวๆ ขอได้พอแล้วมั้งเนี่ย เอ่อเอากาไฟมาเยอะก่อนดิ เยอะๆเลยโอเคเอามาแค่นี้ก่อนเต็มแล้วคืนไปก่อน เอามาสร้างเป็นนี้นะ packager เพราะว่าโต๊ะสร้างใหม่น่าจะง่ายกว่านะถ้าจะเอาโต๊ะนี้ไปเนี่ยเปลืองกาไฟด้วยสองอันน่าจะแค่นี้จะพอแล้วมั้ง ใส่สองอันนี้แล้วก็แบตเตอรี่เอาไปทั้งก้อนเลย อย่างนี้เลย เอาไปสักสองก้อนน่าจะพอนะ พอไหมพอมั้ง แล้วก็ลงขนาดใหญ่สองอันนะ ไม่ลงนันหนึ่งแสงอันหนึ่งนะอันขนาดใหญ่ สองอันนี้สองช่องนี้แล้วก็อันนี้เป็นโต๊ะ แล้วเนี่ยว่างอ่ะ เออที่เก็บแก๊สไปใช้ยังล่างมันที่เก็บแก๊สอะที่เก็บแก๊สขนาดใหญ่มันอยู่ไหนวะลืมอันนี้ปะเรื่องนี้ เอ้ยผู้ชม เอาอันนี้ได้ไหมวิชอลเนี่ยเป็นเรือเหาะหรือเปล่าเนี่ยถ้าเป็นเรือเหาะนะถ้าจะใช่เลยนะ เอ็กซ์ชิปหนึ่งอันทางสเตนคาร์ไบ ซิลิโคน ทางสเตนคาร์ไบ ทางสเตนกับคาร์บอนได้อยู่นะฮะ ซิลิโคน ใช้มีเทนได้กับควอตได้นะฮะ น่าจะใช้ไฮดรซีนเพิ่มมาให้เดานะเพราะว่าจะเพิ่มส่วนใหญ่เป็นไฮดรซีนหมดอะอลูมิเนียมอลูมิเนียมไฮโดรเจนทำได้นะฮะ part หน้าเดี๋ยวไปใจละ เดี๋ยว part หน้าผมสร้างไอเรือนี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยว part ต่อไปจากเรือเหาะค่อยไปดาวนะฮะโอเค เอาเป็นว่า part นี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าเกิดชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมที่จะกด Like กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะฮะ bye จ้า
The apocalypse.